3 คู่เต็มระบบกับโปรแกรมฟุตบอลประจำหน้าช่องค่ำคืนวันอังคารครับก็สำหรับโปรแกรมฟุตบอลประจำหน้าช่องของเราค่ำคืนที่ผ่านมานี้ครับก็สดชื่นแบบเต็มเครื่องเอาเรื่องกันไปครับเมื่อวานนี้หน้าช่องของเราเนี่ยวางไว้3ประสบความสำเร็จไป2แล้วก็น็อกไป1ครับอย่างที่เคยบอกแทบจะทุกคลิปวันหน้าช่องเนี่ยให้แยกเน้นไปไม่ต้องเอาไปมัดรวมครับเมื่อวานนี้ใครหยิบยกคู่หน้าช่องไปแยกเน้นยังไงก็สดชื่นแบบเต็มเครื่องแน่นอนครับเพราะว่า2คู่ที่ประสบความสำเร็จอย่างซันเดอร์แลนด์แล้วก็เฟเนบาเช่ครับ2คู่นี้รับประทานแบบเต็มข้อเต็มเครื่องเต็มคาราเบลครับแล้วก็ต้องกราบขอโทษขอโพยสำหรับโรม่าที่ไม่มาตามนัดด้วยครับเมื่อวานนี้ว่าสดชื่นแล้วเดี๋ยววันนี้จัดความสดชื่นให้กันแบบต่อเนื่องเต็มเครื่องกับคอบอลสายนักลงทุนประจำหน้าช่องทุกท่านครับส่วนค่ำคืนวันนี้เองนะครับ3คู่เต็มระบบของเรามีมาฝากกันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนไปเข้าบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับก็ต้องขอฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันครับและสนใจอยากไปเติบโตพร้อมๆกันในครอบครัวคอบอลสายนักลงทุนครับรับข้อมูลแบบเจาะลึกที่หาไม่ได้ตามท้องตลาดครับรวมไปถึงคู่มั่นใจไม่ว่าจะเป็นคู่แยกเน้นอย่าง signature หรืองานเน้นโปรตีนสูงครับแล้วถ้าใครเป็นสาย box set สายชุดอัลบั้มเนี่ยหน้าช่องไม่ต้องเอาไปมัดรวมครับเพราะว่าในครอบครัวของเราจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็น box set 2 box set 3หรือ box set 4ครับคู่มั่นใจต่างๆเหล่านี้สามารถไปติดตามกันเพิ่มเติมได้ที่ครอบครัวคอบอลสายนักลงทุนครับทางเข้าร่วมครอบครัวง่ายนิดเดียวครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายเขียนไว้อยู่ครับอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันกันสักนิดไอตัวที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านแล้วสะกิดกันเข้ามาได้เลยครับและพิเศษสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับตอนรับลอนดอนดาร์บี้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกหน้าใหม่ที่เปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในวันนี้ทุกท่านครับรับไปเลยยูนิฟอร์มฟุตบอลเกรดพรีเมียมครับพี่ๆสามารถเลือกทีมเลือกไซส์เอาไปใส่เชียร์บอลกันเท่ๆเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นสำหรับสมาชิกหน้าใหม่รับกันไปเลยคนละ2ตัวที่นี่ที่เดียวครับที่ครอบครัว VAR รวมไปถึงครับสำหรับพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านครับไม่ต้องเป็นห่วงไปในเรื่องของความมั่นคงและความปลอดภัยของสปอนเซอร์ครับเพราะว่าครอบครัวของผมคือสปอนเซอร์หน้าตรงตัวยูนำหน้าที่มันยอดนิยมในไทยไม่ใช่หน้าเอเจนต์ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับในเรื่องของสถาบันการเงินไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยครับประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็สามารถถอนออกได้ 100% ครับหากไม่เป็นตามที่ปากผมว่าผมรับผิดชอบคืนให้ในทุกกรณีครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้แล้ววันนี้ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับส่วนค่ำคืนวันนี้เองนะครับกับ3คู่เต็มระบบของเราครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันด้วยคู่แรกวันนี้ครับอยู่กันกับโปรแกรมฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2ตอนเวลาตี 3ตรงครับวันนี้ลอนดอนดาร์บี้อาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับก็ทางฝั่งของอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับเลกแรกเอาชนะมาแล้ว3-2แล้ววันนี้มาเล่นในบ้านครับขอแค่เสมอเนี่ยก็ได้เข้ารอบแล้วรวมไปถึงครับอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เลยครับนั่นคือในเรื่องของกระแสที่หยิบยกมาค่อนข้างจะรุนแรงเกินไปหน่อยนะครับต้องบังคับอาร์เซนอลเนี่ยชนะถึง2ตุงด้วยกันครับ1ตุงเนี่ยได้แค่เจ้านะครับอาร์เซนอลเองอย่างที่บอกไปครับว่าเลกแรกพวกเขาชนะมานะครับวันนี้เสมอก็ได้เข้ารอบแล้วครับแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่อาร์เซนอลต้องไปไล่บี้หาประตูที่2หรือประตูที่3ครับรวมไปถึงสุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลมีเกมหลักให้ต้องโฟกัสกับฟุตบอลลีกที่จะเจอกับซันเดอร์แลนด์ด้วยมองว่าวันนี้นะครับปืนใหญ่เจ้าบ้านไม่มาเล่นเครื่องใส่เชลซีแน่นอนครับรวมไปถึงทางหน้าของเชลซีเองครับผลงานช่วงหลังมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยครับผลงาน5เกมหลังรวมทุกรายการเชลซีเก็บชัยชนะมาได้5เกมติดแล้วครับรวมไปถึงครับในด้านของขุมกำลังเองเกมล่าสุดเจอกับเวสต์แฮมครับได้พักตัวผู้เล่นตัวหลักไปเยอะพอสมควรเหมือนกันครับบางคนเนี่ยได้เล่นแค่45นาทีเท่านั้นครับแล้ววันนี้ด้วยความเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีลอนดอนดาร์บี้เชลซีไม่อยากมาแพ้แน่นอนครับแล้วด้วยกระแสที่ค่อนข้างรุนแรงแบบนี้เชียร์เชลซีเชียร์สบายครับเสมอก็ได้เฮถ้าชนะก็ได้เฮครับถึงแม้ว่าจะแพ้แค่1ตุงเนี่ยก็ยังเจ้าไม่เจ็บตัวอยู่นะครับมองว่าวันนี้เชลซีเชียร์สบายครับกับกระแสแบบนี้ครับคู่แรกวันนี้วัดใจเชียร์ที่เชลซีครับส่วนคู่ต่อมานะครับที่คู่ที่2ครับอยู่กันกับโปรแกรมฟุตบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีตอนเวลาตี 2:45ครับวันนี้โบโลญญาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานครับก็ทางด้านของมิลานเองนะครับปีนี้ฟอร์มแรงเกินคาดเลยนะครับตอนนี้รั้งเป็นทีมอันดับที่2อยู่กำลังลุ้นแชมป์กับอินเตอร์มิลานนะครับถึงแม้ว่าแต้มเนี่ยอาจจะดูห่างกันสักหน่อยนะครับแต่ถ้าวันนี้คว้า3แต้มได้ช่องว่างเนี่ยจะลดลงทันทีนะครับรวมไปถึงนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาเองพวกเขานะครับมีอาการเหนื่อยล้าสะสมแน่นอนครับเพราะว่าไปเล่นเกมกลางสัปดาห์ในรายการฟุตบอลยุโรปมาด้วยส่งผลกับเกมวันนี้แน่นอนครับกลับกันทางฝั่งของ AC มิลานเองครับพวกเขาเนี่ยไม่มีเกมกลางสัปดาห์ให้ลงเล่นโฟกัสอยู่กับฟุตบอลลีกแบบเต็มๆนะครับมองแล้วครับวันนี้ด้วยขุมกำลังที่เพียบพร้อมสภาพทีมของนักเตะที่ได้พักฟื้นมาเยอะกว่าครับรวมไปถึงทางด้านของฟอร์มของมิลานเอง มองว่าวันนี้ไม่น่าใช่งานยากครับกับการบุกมาแล้วคว้า 3 แต้มในบ้านของโบโลญญาที่ฟอร์มฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะ drop ลงแบบชัดเจนครับคู่ที่ 2 วันนี้วัดใจเชียร์ที่ AC มิลานครับแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับด้วยคู่ที่ 3 กับนอกกระแสอย่างสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกครับวันนี้ตอนเวลาตี 3ตรงเซนต์เมเรนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์ทครับก็ทางด้านของเซนต์เมเรนเจ้าบ้านเนี่ยนะครับตอนนี้รั้งเป็นทีมอันดับที่ 10 อยู่ครับผลงานในลีก 5 เกมหลังนะครับพวกเขายังคงสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยสักเกมเดียวครับกลับกันทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างฮาร์ทเองครับนี่คือทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วครับตอนนี้รั้งเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมีแต้มที่นำเซลติกแชมป์เก่าอันดับ2เนี่ยอยู่ถึง 6 แต้มด้วยกันครับแล้ววันนี้ถ้าพวกเขาคว้า 3 แต้มไปได้ช่องว่างจะขยับขึ้นเป็น 9 แต้มทันทีครับหนทางในการลุ้นแชมป์เปิดกว้างแน่นอนครับรวมไปถึงครับ head to head ของฟุตบอลคู่นี้ครับเจอกันมาในลีกเลกแรกของฤดูกาลนี้ครับเป็นทางฝั่งของฮาร์ทที่เอาชนะไปได้ก่อนถึง2-0ด้วยกันครับมองแล้วว่าวันนี้ไม่น่าใช่งานยากครับน่าจะเป็นบอลตามทรงที่ฮาร์ทบุกมายำเซนต์เมเลนคาบ้านครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คู่ที่ 3 ครับขอวัดใจเชียร์ที่ฮาร์ทครับและนี่นะครับคือ 3 คู่เต็มระบบประจำหน้าช่องค่ำคืนวันอังคารครับคู่แรกวันนี้วัดใจเชียร์ที่เชลซีครับส่วนคู่ที่ 2 วัดใจเชียร์ที่ AC มิลานครับแล้วก็คู่ที่ 3 วัดใจเชียร์ที่ฮาร์ทครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากมาติดตามรับคู่มั่นใจกันเพิ่มเติมครับเจอกันได้ในครอบครัวประตูทางเข้าปัดขวาหน้าช่องใต้รูปเจอกันได้ครับ